อาจารย์แมงกุ้งครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องอินอาม แชนเนล ไทยแลนด์ ตอนนี้ผมจะมารีวิว ที่ป้องกันโควิดกันนะครับอันแรกก็จะเป็นหน้ากากอนามัยนะครับ เป็นหน้ากากอนามัยนะครับป้องกันได้ดีมากต่อไปเราก็จะมารีวิว วิตามินซีป้องกันโควิดก่อนเด็ดนะครับนี่ครับเป็นวิตามินซีนะครับ แบบนี้นะผมจะให้ดูนะครับ นี่ฮะ ซึ่งอย่างต่อไปก็จะเป็น ที่ป้อน เป็นไอ้นี่นะครับผมจะให้ไปดูนะครับ นี่ก็เป็น แก้วเลยนะครับ นี้นะครับ เป็นแก้วนะซึ่งด่านต่อไปเราก็จะมารีวิว ที่พกเจลนะแบบกระปุกผมนี่นะครับ แบบนี้เลยครับ มีหลายแบบนะครับเอามาครับ มีหลายแบบครับ มีหลายแบบ มีกัปตันอเมริกามีโดเรมอน มี มิกกี้เมาส์มีกระต่ายด้วยครับ นี่นะครับเราก็มารีวิวถุงน้ำร้อนหน่อยไม่เปิดเข้าท้องนะครับเวลาใครเปิดท้องนะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับมันจะใส่น้ำร้อนตั้งแต่ก่อนที่มันจะเป็นกลมๆที่มันอันนะครับ นี่นะนี่ครับทั้งหมดนี่ครับอย่าลืม อุ้ย นี่ครับพวกนี้ที่สามารถป้องกันโควิดที่การระบาด ได้เลยนะครับ ซึ่งอย่าลืมสั่งซื้อที่น้องอินอามได้นะครับ อันตอนนี้ขอลาก่อนนะครับบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย
และอย่าลืม
อย่าลืมกดแชร์ วันนี้ผมจะมารีวิว ที่เก็บสเปรย์แบบง่ายๆนะครับแบบนี้ครับ แขวนได้ด้วยนะครับอันนี้นะครับ ซึ่งมีหลายแบบเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาพบกับต้นในอันไทยแลนด์นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวที่พับสเปรย์แบบง่ายๆสะดวกมากเลยครับก็แค่แขวนตัวนี้สะดวกพกพามากเลยครับตอนนี้ซึ่งมีหลายแบบนะครับมีแบบมิกกี้เมาส์มีแบบกระต่ายมีแบบกัปตันมีแบบโดเรมอนอยู่นี่นะครับนี่ครับแขวนแบบนี้ครับผมจะให้ดูนะครับ